ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกัปตันวันของโอม WKO ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับค่ายพี่มาศเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีพี่ๆน้องๆช่วยกันครับ
พวกที่ค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
19ย่างเข้า20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 165 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ 54-55 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเก่งรบเคยต่อยกันไหม
ครับ เคยแล้วครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
วันนั้นก็เบียดเบียดกันนะแพ้มาครับ
อ๋อเคยแพ้เข้ามาแต่แพ้กันเบียด
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ก็มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอช่องเจ็ดสีเนาะ
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
112
112วันนี้ต่อย113เนาะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มาพอดีขาดนิดนึงครับ
ออกมาขันนี่ก็คือมาสบายเนาะแล้วล่าสุดเราต่อยกับใครไป
ครับ ต่อยกับเก่งรบเนี่ยครับ
อ๋อเขานี่เลยก็คือไม่ต้องฉีกคู่เลยแต่มาล้างตาช่องเจ็ดสี
ครับ ครับ ครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
พร้อมครับ
เอาชนะคืนด้วย
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ 22 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็บ่ายนี้ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สู้เต็มที่ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะคืนด้วย
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้คู่ที่2ช่อง7นะ
ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดีไปครับ
ขอบคุณครับ
โอเค